ม้วนแหงบ่สิดาตีสแม่เพื่อตีดเอาตังมาได้สิดาตังเบิดเลยเขาเขาบอกให้ไปซอกซื้ออยู่ซอกซื้อตังคิเล่หัวถึแล้วเจ้าลัตีสนี่บ้าหมูไก่ คุณนีเอาไม้มาเลยะมันม yeah. ันออกือมัน่มันอันนั้นมันมันพิดหลายๆมันว่นเลยมัน่เป็นได้เออนคือได้เลยเเราี่หลายิดหลายมัน่วันะทไมันต้มันตังามัแงากันเตโอาไป่ห้องละได้บ่ได้บ่อ๋อแบบเก่ง้ก่งไม่เก่งแท้ ิอ่อนตอน,ตอนโอพี่ก้นโอ้มีได้ทำบ่ได้โอ้เกง่กงเกง่งเก่ง